เดี๋ยวต้องลองขับดูซะแล้วครับกับ MG ZS Minor Change นั่ง MG Extender ไปนะ ไปที่สนาม Test Drive ห้องกว้างเหมือนกันนะ Extender
พอลูกค้ากำลังจะเข้าลานทดสอบนะครับ ZS EV 4Q นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปจัดคิวกันในเต็นท์ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องรอเพราะว่ารถมีคันเดียวทยอยทยอยทดสอบกันนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยแนะนำข้อมูลนะครับ
สนามทดสอบนะ เดี๋ยวไปรอคิวกัน
รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงนะครับ
MG ZS EV Test Drive นะ โอเค
ขี่นะคะ ของเรามีทั้งหมดด้วยกัน3โหมดค่ะ Eco Normal Sport ค่ะส่วนปุ่ม KER ตรงนี้ค่ะก็คือ Kinetic Energy Recovery System ค่ะ หรือว่าการนำพลังงานจลน์กลับไปชาร์จนั่นเองค่ะ
ครับ เหมือน e-pedal ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ของเราจะเป็นการของเราจะเป็นปุ่ม KER ค่ะตัวนี้
อ๋อครับ
คนละชื่อเรียกกันค่ะอันนี้
ครับผม
ส่วนแบตเตอรี่อันนี้จะเป็น shortcut สูตรหน้านี้นะคะ
ครับ
ซึ่งของเราก็จะมีการบอกสถานะแบตเตอรี่ แล้วก็ระยะทางขับโดยประมาณได้ค่ะ
ครับ
ซึ่งของเรานะคะเต็ม 100% วิ่งได้ 403 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC นะคะ ตามการทดสอบเลยค่ะ
ครับผม
ส่วนอันนี้เรื่องการค้นหาสถานีชาร์จค่ะ จะค้นหา รอบ
อืม
ระยะรัศมี 10 กิโลเมตรก่อนนะคะ
อ๋อคือแบบมีซิมในนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะซึ่งซิมก็จะมีการ
อืม
ใส่ไว้ในรถค่ะอันนี้หมายความว่ารถมีการต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลาค่ะ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ต้องสอบถามฝ่ายขายอีกทีหนึ่งนะคะว่า
อ่าครับ
โปรโมชั่นเป็นแบบไหนระยะเป็นยังไงค่ะอันนี้
ครับผม
ส่วนตัวนี้ก็ เป็นตัวหน้าจอค่ะ
Google Map
สภาพอากาศก็จะมาจากเว็บค่ะอันนี้ เป็นออนไลน์เหมือนกับที่เราใช้ในมือถือเลยค่ะ
ครับผมอ๋อ
ส่วนอันนี้เป็นเรื่องของการปรับอุณหภูมิแอร์ค่ะ สามารถใช้คำสั่งเสียง ปรับลดเพิ่มลดอุณหภูมิ เพิ่มลดพัดลมแอร์ได้ค่ะตัวนี้ ส่วนเรื่องทิศทางลมแอร์สามารถกด touch screen ได้เลยค่ะ
ครับ
ส่วนนี้เพลงค่ะ เราจะมี USB
อืม
มีบลูทูธเพลงออนไลน์ก็จะเป็น JOOX Music เรียบร้อยค่ะ
อ๋อ ครับผม โอเค
ส่วนไลฟ์สไตล์ตรงนี้คือเป็นการเปิดอ่านเว็บข่าวค่ะ ค่ะ ส่วน Apple CarPlay ของเรามีรองรับนะคะ
เป็นไร้สาย
แล้วก็
Apple CarPlay ไร้สายใช่ไหม
เสียบสายค่ะอันนี้
อ๋อเสียบสายใช่ไหม
ส่วน EasyCon นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นการ mirror หน้าจอ Android ขึ้นได้นะคะ ตัวนี้
ครับอ๋อ
พวกการราคารถยนต์ต่างๆ
ครับ
Passion Service อันนี้สามารถค้นหาศูนย์บริการ MG ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ สามารถตั้งได้ค่ะอันนี้ คันนี้ก็จะมีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติด้วยนะคะ เราสามารถตั้งได้ว่าเราต้องการให้แจ้งเตือนหรือว่าจะมีการเบรกให้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้พวกระบบช่วยเหลือการขับขี่ค่ะ ของเรามี Blind Spot ค่ะ Blind Spot ของเราจะเตือนในเรื่องกระจกด้านข้างค่ะ
ครับ
ส่วนนี้นะคะ ระบบนี้ของเราสามารถสับเป็น lane departure warning ได้นะคะ หรือว่าการแจ้งเตือนเฉยๆนั่นเอง หรือถ้าไม่ต้องการให้มันหักกลับนะคะกรณีนี้ก็คือมันจะมีการช่วยรักษาระยะในเลนค่ะตัวนี้
ครับ อ๋อครับ ครับ โอ้ต้อง layout อะไรดูดีนะ
ใช่ค่ะ
หมุนได้ด้วย ดูได้อยู่ฮะ
ค่ะส่วนทุกครั้งที่เปิดไฟเลี้ยวจะมีการตัดเข้าให้นะคะ
โอเคครับ อ๋อครับ
เดี๋ยวอันนี้ถ้าพร้อมแล้วไปได้เลยนะคะ
ครับ ตอนนี้ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่โหมดสปอร์ต เสียงที่มันมาเป็นเสียงสังเคราะห์ใช่ไหม
เสียงสังเคราะห์ใช่ค่ะ
ให้แบบคนภายนอกรู้ว่ารถมาประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
อันนี้
station แรกนะคะ
ครับ
ทุก station ต้องรอธงสีเขียวก่อนนะคะ อันนี้เราก็สามารถทดลองเรื่องอัตราเร่งได้ในระยะสั้นๆค่ะ เราจะไปเบรกกันตรงธงสีเหลืองนะคะ
อ๋อโอเคครับ นี่แบบอยู่โหมดสปอร์ตนะทดสอบอัตราเร่ง
เชิญเลยค่ะ
เหยียบติดเบาะเหมือนกัน ไวมาก อย่างกับรถบิน
ส่วน station ต่อไปก็จะเป็น slalom ค่ะอันนี้ ความเร็วจำกัดไม่เกิน
รอกัน
40 กิโลเมตรนะคะ
ครับผม
นะคะ
อันนี้ผมไปซ้ายนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
slalom ค่ะ
สลาล่อง
ใช่ค่ะ
ความเร็วไม่เกิน40นะ ก็ดีนะอาการโคลงน้อย นิ่งแบบ รู้สึกได้ว่าแบบล้อมันหนึบ พวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีด้วยนะ ความเร็วต่ำ อันนี้ลองสลับโหมด normal ได้ไหม
ได้ค่ะ normal เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะลองเปิดเครือ3ให้วิ่งดูนะคะ อันนี้วิธีไปนะคะ เราจะตรงไปแล้วเราจะหักหลบกลวยที่เป็นแถวขวางเราอยู่นะคะแล้วเราจะกลับแนวตรงซึ่งเป็นธงสีเหลืองวางอยู่นะคะ
ไป นี่โหมด normal ก็ยังพุ่งเลยนะ โอเคนะ ช่วงล่างดีอยู่
ค่ะ อันนี้เราก็จะไหลกลับสู่บูธเรียบร้อยค่ะ
ครับ อันนี้ให้กี่รอบครับ
อันนี้ได้รอบเดียวค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า QEV ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ขออีกรอบไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ถือว่าดีนะ ช่วงล่างโอเคเลย เกียร์แบบนี้ดีนะเป็นเกียร์หมุนแบบถอยหลัง
ใช่ค่ะ
แบบ
ซึ่งในตัว EP ก็จะเป็นรูปแบบการเข้าเกียร์เหมือนกันค่ะ
ครับ แต่แบบมันมีคันเกียร์มันเชยแล้วนะต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> มีกล้อง360องศาก็ทำงานเวลาเราถอย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเส้นกะระยะลายด้วยค่ะ หักตามพวงมาลัยเราค่ะเส้นสีขาวใช่ค่ะ
อ๋อหักพวงมาลัยใช่ ครับ
ค่ะ
ได้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ช่วงล่างดีนะขับดีอยู่ MG ZS EV Minorchange ผมประทับใจมากครับเรื่องช่วงล่าง แบบมันขับดีนะแบบดีกว่าที่ผมคิดไว้ แบบช่วงล่างเขาเซ็ตมาดีครับผมแบบนุ่มนวลแล้วก็แบบหนึบด้วยนะแบบเวลาขับที่แบบซิกแซกที่ผม test drive ตะเกีย ล้อมันค่อนข้างหนึบเลย แบบเอาอยู่ครับอาการโคลงน้อย พละกำลังหายห่วงครับ177แรงม้าแรงบิด260นิวตันเมตร แรงบิดอาจจะแบบลดลงนะครับแต่ว่าแรงม้าเพิ่มขึ้นจากตัวก่อน ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ แรงดีขับสบาย ตอนนี้แบบราคาเขาก็ถูกลงแล้วนะครับแบบ มีแบบ2รุ่นย่อยสำหรับตัว MG ZS EV Minorchange ก็ลองตัดสินใจกันดูครับว่าชอบแบบ รถไฟฟ้ารุ่นไหนกัน ตอนนี้แบบรถไฟฟ้ามาแรงครับแบบมีหลายออปชันให้เราเลือก เป็น MG EP ก็ได้แบบรถไฟฟ้าแบบ ราคาย่อมเยา แถมแบบวิ่งได้ไกลด้วย ก็ลองดูกันครับ หรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นก็ได้ แต่ตัว MG ZS นี่ก็น่าสนใจครับ แต่แบบภายในนี่ผมว่าไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่ส่วนตัวนะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับสำหรับแบบราคานี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม ฝากกดไลค์กับ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ